นางสาวอัมพิกาสอดศรีหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนตำบลโนนสูงมาในชุดผ้าสี กองเชียร์มีไหมคะกองเชียร์ขุนหาญอยู่ไหนคะ โอ้โหยังเยอะอยู่ยังเยอะอยู่นะคะ บสจหรืออบสทนะคะ ยังเหลืออีกแค่2คู่เท่านั้นนะคะที่จะมาร่วมเดินแบบของเราในส่วนของการประกวดในครั้งนี้นะคะ ค่ะลำดับถัดไปค่ะกันทะลักค่ะกันทะลัก สวยงามมากเลยนะคะ สวยอย่างไทยงามแบบไทยๆนะคะสองท่านนี้ของอำเภอราศีสไลย และต่อมานะคะ จะสังเกตได้ว่านะคะ ชุดมาในชุดเบญจสีแบบตะโกนมากเลยนะคะเบญจสี ห้าสีครบเลยนะคะอยู่ในชุดนี้ ใครไม่ทราบว่าผ้าทอเบญจสีมีสีอะไรบ้างดูในชุดนี้เลยนะคะครบทุกสี บทบาทสตรีมาในชุดเสื้อแซวสีลาวาค่ะ นอกจากจะเก่งจะสวยแล้วนะคะความสามารถยังล้นอีกนะคะสำหรับสตรีของจังหวัดศรีสะเกษของเรานะคะให้ทำอะไรทำได้หมดนะคะไม่ว่าจะเดินแบบนะคะไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะคะ นี่มี prop ด้วยนะคะมีลีลานิดนึงนะคะ
มะดันนะครับ สีกุหลาบนะครับ ย้อมด้วยดินจากทุ่งกุลาร้องไห้นะครับเป็นแหล่งปลูกข้าวหอมมะลิ นุ่มหอม ผ้าทอสีมะดันนะครับโดยใช้เปลือก ไม้มะดันนะครับ
อย่าลืมส่งยิ้มหวานให้กับกรรมการด้วยนะคะ ต่อไปอำเภอยางชุมน้อยค่ะ น่าเสียดายแทนท่านคณะกรรมการนะคะไม่ได้มองเห็นลีลาที่เดินมาจาก ทางด้านหน้านะคะซึ่งแต่ละคนแต่ละท่านที่ใส่ลีลาจัดเต็มมากเลยนะคะ
กับผ้าสีลาวานะครับเป็นผ้าทอมือย้อมด้วยภูเขาไฟนะครับ หนึ่งในวัตถุดิบสำคัญที่ อยู่ในพื้นที่ภูดินแดงเขตอำเภอศรีรัตนะอำเภอกันทรลักษ์
ต่อด้วยอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณค่ะ แสดงแบบโดย และส่วนงดงามนะคะ เป็นการประยุกต์นะคะ เอาชุดเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ผ้าสบายนะคะ มาพันเป็นชุดกอคิดว่าเป็นการเดินแบบมิสแกรนด์ อ่ะตามมาด้วยอำเภอกันทรารมย์ค่ะ แสดงแบบโดยนางสมสวัสดิ์คำเสียงกพสอำเภอกันทรารมย์นะคะ มาในชุดผ้ามัดหมี่ลายของเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี และนางสุภาพรสุขล่ากพสออำเภอกันทรารมย์มาในชุดผ้ามัดหมี่ลายของเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีเช่นกันค่ะ กันทรารมย์ค่ะชุดผ้าสีลาวาควงคู่มากับนางพันวินิตคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอน้ำเกลี้ยงวิทยาประธานกลุ่มสตรีตำบลตะกงควงคู่มากับนางสมปองวงเงินมานะคะมาในชุดผ้าสีกุหลาบไทยนะคะคณะทำงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลเปาะมาในชุดผ้าสีมะเกลือค่ะควงคู่มากับนางสมหมายโสภาคุณมากนะคะ มีการยิ้มมีการโพสต์ปรบมือเล็กน้อยนะคะ ให้กับทาง ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมนะคะ หัวเดพันค่ะหัวเดพันขอเสียงหน่อย นาบทบาทสตรีมาในชุดผ้าเบญจสีเสื้อแซวสีลาวา ขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอทีมงานยักษ์ชุมน้อยนะครับ